สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 เมษายน 2563 กับผมอดิศร เพียงเกษ มาพบกับท่านเป็นประจำครับในช่วงเช้าๆ ออกกำลังกายไปด้วย สนทนาเรื่องการบ้านการเมือง ปัญหาต่างๆที่สำคัญของสังคมไปด้วย ในรายการคุยกับอดิศร ตรงไปตรงมาครับ เรื่องที่น่าสนใจที่สุดก็คือเรื่องการ ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต่ออายุ พระราชกำหนดฉุกเฉิน พรกฉุกเฉินนะครับ ออกไปอีก เป็นเวลา1 เดือน คือเดิมจะสิ้นสุดเอาวันที่ 30 เมษายน ก็จะต่ออายุไปอีก 30 วันคงจะถึงวันที่ ของสิ้นวันที่ 29 30 หรือ 31 นี่แหละครับ 1 เดือน นับ 30 วันหรือเปล่าถ้านับ 1 เดือนก็ 31 วันก็ 31 พฤษภา ก็แน่นอนครับพระราชกำหนด เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ผู้ฝ่ายบริหารเห็นว่า สถานการณ์ในช่วงนั้นๆมีความจำเป็นต้อง ประกาศใช้พรก.ก็ไปขออำนาจจากคณะรัฐมนตรี ต่ออายุไปครับ พรกฉุกเฉิน1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็แน่นอนทางด้านป้องกัน ไม่ให้ไวรัส Covid-19 แพร่ระบาดที่ประเทศไทย คณะบุคลากรทางการแพทย์ หรือคนที่เกี่ยวข้องทุกท่านครับ ก็ทำงานได้ดีมากนะครับ ผมก็ขอชมเชย ว่าบุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ย เป็นหนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้ อัตราการป่วย หรือว่าคนที่ติดเชื้อ อัตราเข้าอยู่โรงพยาบาลและอัตรา การเสียชีวิต ของประเทศไทยเมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศ เช่นอเมริกา เสียชีวิตแตะเข้าไป 50,000 แล้วครับ ที่อังกฤษเสียชีวิตก็แตะไป 20,000 นี่ยังไม่นับที่อิตาลี ของเรา 40 เศษๆนะครับ ก็ถือว่าห่างกันลิบลับ แต่ว่าเพื่อ ต้องการให้มาตรการ ป้องปราม Covid-19 ให้เอาชนะได้เด็ดขาด ทางพลเอกประยุทธ์จึงเลือก ใช้ ที่จะต่ออายุพรก.ไปอีก1 เดือน โดยความเห็นของฝ่ายสภาความมั่นคงก็ดีบุคลากรทางการแพทย์ก็ดี และอ้างว่าการสำรวจความคิดเห็นโพล 70% อยากให้มีการต่อพรก.ฉุกเฉิน ครับ เมื่อต่อแล้วก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงนะครับ เพราะว่า ก็ถือว่า เอาอำนาจของกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ไปอยู่ที่พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา คล้ายๆปฏิวัติเงียบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ รัฐมนตรีเจ้ากระทรวง โดยเฉพาะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง เช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมหาดไทย พาณิชย์ กระทรวงดิจิทัลต่างๆนี่แหละครับ ก็ดูประหนึ่งว่าไม่มีอำนาจวาสนาอะไรเลย ถูก ผู้ในการสอช.หรือประธานสอช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจไป นี่นะครับ ผมพูดวันนี้ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าการประกาศพรก.ที่บอกว่าสำรวจ 70% ต้องการให้ประกาศพรก.เนี่ยไปถามใคร ผมไม่ได้รับ การติดต่อทางโทรศัพท์เลย ถ้าถามผมผมบอกว่า โอ้ไม่ไหวพรก.1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ทั่วทุกสาขาอาชีพครับ ทั่วทุกสาขาอาชีพ การดำรงตนอยู่ในสังคม แต่ละวันก็ถูกจำกัดสิทธิ์ โดยอำนาจของพรก.ประชาชนไม่มีงานทำครับ ออกอยู่กักตัวแต่อยู่ในบ้าน ไม่มีงานทำ นายจ้างก็ปลดออกนายจ้างก็ ปรับการทำงานเบาตัวลง เพราะภาระค่าใช้จ่าย มีแต่ค่าใช้จ่ายไม่มีรายรับ คนไม่มีงานทำคนไม่มีเงินครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่1 เดือนที่ผ่านมา เราเห็นได้อย่างชัดเจน การที่ประกาศพรก.นะครับ ปัญหาที่ผมพูดเมื่อกี้คือการ ไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้ กักตัวอยู่ในบ้าน พอเขากักตัวอยู่ในบ้านก็ถือโอกาสขึ้นค่าไฟฟ้าซะเลย พอเขาออกไปข้างนอกไม่ได้ ราคาน้ำมันก็ลดครับ แปลกนะ ราคาน้ำมันลดในขณะที่คนไปไหนมาไหนไม่ได้ตามปกติ นี่แหละครับผลกระทบ เราจะเอาชนะโควิด ระหว่างโควิด -19 กับประชาชนนี่ ใครจะตายก่อน คนไม่มีกินน่ะ คนไม่มีกินมันก็จะตายก่อน เมื่อวานข่าวน่าสลดใจครับ มีหญิง วัยประมาณ50 ปี ไปร้องว่าทำไมกูไม่ได้เงิน 5,000 อยู่ข้างกระทรวงการคลัง ไม่มีใครสนใจท่านเลยครับ จนในที่สุด ท่านก็เอายาเบื่อหนูที่เตรียมไปกินเข้าไปดื่มน้ำไป โอ้ครับทุรุนทุราย จน ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎ ทราบว่าอาการปลอดภัยแล้วนะครับ ผู้ช่วยปลัดกระทรวงการคลังก็ไปเยี่ยม ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า นี่แหละครับเงิน 5,000 บาท กว่าจะได้ ต้องแลกมาด้วยชีวิต เป็นภาพที่สะท้อน ของรัฐบาลในการทำงาน ว่าล่าช้าจริงๆเมื่อเขา กินยาเบื่อหนูเพื่อจะปลิดชีวิตตัวเอง แต่เดชะบุญที่ไม่ตายนะครับ ทางกระทรวงการคลัง ก็บอกว่า หญิงคนเนี้ย จะได้เงิน <laughs> จะได้เงิน วันที่ 29 คือวันพรุ่งนี้ครับ ทำไมไม่ให้เขาก่อนล่ะครับ เมื่อเขากินยาเบื่อหนูฆ่าตัวตายแล้วถึงไปให้เขา นี่แหละครับ ประสิทธิภาพในการทำงานของ พวกท่านนะ โดยเฉพาะกระทรวงการคลัง งานอาจจะเยอะไปคนอาจจะแยะไป ดูได้ดูไม่ละเอียด ชีวิตของคนนะครับผูกคอตายไลฟ์สด ผูกคอตายไลฟ์สด โอ้ เพราะว่าเงินไม่มี จะแจกของ ทั้งทีก็ต้องเข้าคิวยาว เป็นกิโล2 กิโลนะครับ ระยะห่างก็ไม่ได้มีไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด เนี่ยสะท้อนถึง ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วยังไม่ลงมา
ครับ ชวนเพื่อนบ้านมาออกกำลังนะครับ จึงเป็นปัญหาว่าการแก้ไขเยียวยา พระราชกำหนด ที่ขออำนาจในการกู้เงิน 1.9 ล้านล้านก็ผ่านแล้ว ก็จะไปกู้ได้เมื่อไหร่อย่างไรมีแผนงานอย่างไร ประชาชนมืดแปดด้านครับ ไม่รู้ว่ารัฐบาลชุดนี้จะทำอะไร ทางฝ่ายสส เขา ปรารถนาดีนะครับสสพรรคฝ่ายค้าน ก็ทำไมไม่เปิดสภา สมัยวิสามัญเสีย เอามาพูดมาจาให้ประชาชนได้รับรู้ ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งแนวโน้ม ทางวิปรัฐบาลทางสสรัฐบาลเอง ก็ไม่มีความปรารถนาจะให้เปิดสภาวิสามัญครับ บอกว่าสมัยสามัญจะเปิดอยู่แล้ว 22 พฤษภาจะด่วนไปทำไม ถ้าเปิดประชุมแล้วติดโควิด-19 แล้วใครจะรับผิดชอบ <laughs> เอากับปั้นทุบดินกันมาอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงพูดอะไรต่อไม่ได้ครับ ก็ถือว่าการ เปิดประชุมสมัยวิสามัญเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าคะแนนขาดไปอยู่33เสียง ผมก็งงเหมือนกันว่าผู้แทนราษฎรเนี่ยทำไมไม่ใช้เวที ของรัฐสภาแก้ไขปัญหาทุกเรื่อง ของปัญหาบ้านเมือง รัฐสภาเป็นที่แก้ไขปัญหาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ก็แก้ไขซะ ไม่จำเป็นต้องไปเขียนจดหมายหากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ให้เสียชื่อเสียง ว่าเอื้อหรือไม่เอื้อประโยชน์ให้แก่ มหาเศรษฐี20 คนหรือเปล่า นี่แหละครับ คนที่ไม่มีจิตใจเป็น ประชาธิปไตย มักจะมองกลไก ที่เป็นประชาธิปไตยในสภานั้น เป็นกลไกที่บอกว่าถ้าเปิดแล้วจะมีการกระแนะกระแหนด่ากัน ด่ารัฐบาลอย่างโน้นอย่างนี้ครับ คือคิดซะอย่างนั้นครับ คิดคำตอบซะเอง ถามซะเองมันก็เลย ไม่สามารถที่จะเอาสภามาเป็นที่แก้ไขปัญหาของบ้านของเมืองได้นะครับ ผมก็เสียดายเหมือนกัน ระหว่างคนกับโควิด คนไหนจะไปก่อนนะครับ คนไหนจะตายก่อน ประชาชนไม่มีกิน ผมจัดรายการทุกเช้านี่ก็อยากเรียกร้องให้รัฐบาล รีบเยียวยาให้ทันท่วงทีครับ จำนวนก็เพิ่มมากขึ้นอยู่หรอกผมก็ให้กำลังใจนะครับ เงินนี้เป็นเงิน ที่พี่น้องประชาชนมีส่วนรับผิดชอบนะครับไม่ใช่เงินของรัฐบาล เป็นเงินกู้หรือเงินที่จ่ายไปแล้วก็คือเงินภาษีอากร ของประชาชน เขาไม่ได้มาขอทานนะครับ เขาไม่ได้มาขอทาน เขาเรียกร้องอยากทำงานพวกท่านก็ไม่ให้ทำงาน นะ โดยการประกาศพรกต่อ บอกว่าวันที่4 พฤษภาคมนี้อาจจะเปิดห้างสรรพสินค้าเปิดร้านตัดผมเปิดตลาดสด หรือสถานที่อื่นใด รายละเอียดจะประกาศให้ทราบต่อไป ก็มันไม่เป็นปกติแล้วครับ คนที่ไปต่างจังหวัด ที่นายจ้างปลดออกจากงานเขาจะกลับมาทันเลยครับ ไปที่โน่นเขาโดนกักตัว ไปไหนมาไหนไม่ได้ ชีวิตหลังจากโควิดผ่านไป ชีวิตของคน ไทยก็จะเปลี่ยนแปลง ชีวิตของชาวโลกทั้งหลายก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ใช้ เทคโนโลยีใช้มือถือ ในการสั่งการสั่งงาน ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ นี่คือพิษ ผลกระทบจากโควิด -19 ที่กระทบต่อทุกสาขาอาชีพ นะครับนะผมเป็นห่วงจริงๆพรก.เนี่ย ผมอยากให้มีการประเมินนะ ว่า1 เดือนที่ผ่านมาที่คุณประกาศใช้พรก.มันมีผลกระทบผลดีผลเสียอย่างไร1 เดือนที่ผ่านมาทำการวิจัยก็ทันนะครับ เอาผล ดีผลเสียที่1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย มาแก้ไขอีก1 เดือนนะครับ ประชาชนจะหายใจทั่วท้องไหมเนี่ย จะทำมาหากินอะไร เอาเงินทองที่ไหนมาใช้มาจ่ายนะครับ มันเป็นเรื่องยากจริงๆ เงิน 5,000 กว่าจะ ได้มาดังที่ผมเรียนนะครับต้อง พยายามฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายถึงจะได้ โอ้มันสมเพชเวทนาครับ ทั้งที่ประเทศไทยเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำของโลก ขาดแคลนอาหารได้อย่างไร ครับ ภายใต้สถานการณ์ Covid19 นี่นะครับ ภายใต้ประกาศพรกฉุกเฉิน ต่ออายุอีก เดือนหนึ่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แรงกระเพื่อมในทางการเมือง ในพรรคแกนนำ รัฐบาลคือพรรคพลังประชารัฐ ก็มีข่าวที่ไม่สู้ดีครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ส่งซิกแนนนะครับ ให้นาย อุตตมะสวนานนท์หรืออุตตมเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ให้ลาออกจากหัวหน้าพรรคซะ โอ้โห โดยมีข่าว ซึ่งพลเอกประวิตรก็ออกมาปฏิเสธแล้วไม่จริง ว่าพลเอกประวิตรจะขึ้นมากุมบังเหียนพรรคพลังประชารัฐ แบ่งขั้ว จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี โอ้ต่างๆนานา ข่าวพวกนี้ไม่เป็นมงคลครับ แทนที่จะ จับไม้จับมือร่วมไม้ร่วมมือแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองโควิด ไปแบบเงียบๆนายอุตตมะก็ให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่ลาออก ช่วงนี้ผมไม่ได้คิดการเมือง ผมขอทำงานไปก่อนนะ ก็แสดงว่ามีความขัดแย้งกันสูงนะครับ จนมีข่าวว่าคนนี้จะถูกโยกคนนี้จะถูกย้ายคนนี้จะมาแทน แบ่งเป็นผักเป็นพาย เลขาธิการพรรคคุณสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ นะครับ ก็ เลขาพรรคก็จะเอาคุณสันติพร้อมพัฒน์มาเป็นแทนอะไรทำนองนั้นครับ ก็แสดงว่าความขัดแย้งของท่านเนี่ยไม่เกรงใจสถานการณ์เลยนะครับ ว่าแต่ให้คนอื่นเงียบว่าให้คนอื่นจะพูดเรื่องการเมืองแต่ พรรคพลังประชารัฐเอง กลับ ทำให้การเมืองเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นความขัดแย้งในพรรค รัฐบาลของคุณ พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ความจริงพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้ที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็คงจะจำได้ พรรคที่ได้ที่หนึ่งที่มีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทย แต่โดยการถูกการ รัฐธรรมนูญเปิดช่อง มีการแย่งยึดอำนาจ ซึ่งประชาชนมอบ หมายมาเป็นอันดับหนึ่งไปเสียนะครับโดยเอาสวซึ่งมาจากการแต่งตั้ง มาเลือกนายกรัฐมนตรี เมื่อประชาชนไม่ได้มอบหมายให้พรรคพลังประชารัฐ เป็นพรรค อันดับหนึ่งแต่เขาไปแย่งจัดตั้งรัฐบาลสภาพการก็เป็นอย่างนี้แหละครับ จนสื่อมวลชนเขาตั้งว่าเป็นรัฐบาลเชียงกง <laughs> ตลาดเชียงกงคือตลาดมือสองนะครับ เก็บ เอานักการเมืองคนนั้นคนนี้มารวมตัวกัน อะไรเชียงกงมันไม่แท้นะครับมันไม่แท้ก็เกิดความวุ่นวายอย่างนี้แหละ ผมก็อยากให้ สถานการณ์ เงียบๆหน่อยนะครับ ยังไง มีคนกล่าวในโซเชียลว่า เมื่อ Covid19 ผ่านไป ก็ปิดม่านประยุทธ์จันทร์โอชาได้ นักศึกษาหึ่มๆอยู่นะครับ หึ่มๆอยู่ บอกว่าจะมาขับไล่สว มาขับไล่รัฐบาล แม่สวท่านก็ถ้าอยู่เงียบๆหน่อยก็ได้นะทำตัวเป็นผู้ใหญ่หน่อย นี่ออกมาสวนเลยนะครับ ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อ คุณวันชัยสอนสิริ <laughs> ทั้งชีวิตเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็นี้ ได้จากการแต่งตั้งจากเผด็จการทั้งนั้นเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญให้สวมาเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ บอกว่านักศึกษาไม่รู้จักกาลเทศะ มีหนังสือก็เรียนไปอีกคนนึงนะครับไม่เอ่ยชื่อนะครับ นักศึกษาก็บอกโอ้ เขาก็เรียนหนังสือเขาต้องหาความรู้ไม่ใช่เฉพาะวิชาที่เรียน เขาต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยเหมือนกัน เสร็จโควิดเจอกันเขาบอกนักศึกษาบอก เสร็จโควิดเมื่อไหร่เจอกัน ครับสวผมว่าน่าจะเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ เพราะที่มาของท่านไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนจริงๆท่านไม่มีส่วนใดเลยครับ ที่ประชาชนเขาจะรู้เห็น หรือมอบอำนาจให้ท่านไปเป็นสว สวจากการแต่งตั้งลากตั้งของเผด็จการเนี่ยออกมาก็ตกปกป้องเผด็จการก็ถูกต้องแล้วครับแต่ว่าประชาชนเขาจะขับไล่คุณ คนรุ่นใหม่เขาไม่เอาสวครับ คุณไอติมนะครับ หลานของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็บอกว่าสวเอาไว้ทำไมอย่างนี้เป็นต้นนะครับคนรุ่นใหม่เขาไม่เห็นประโยชน์ใดๆของสวก็อย่าไปเถียงเขาสิครับ เพราะคุณที่มามันไม่สง่างามอายเขา ให้ผมเป็นเฉยๆเนี่ยทุยผมไม่เป็นนะครับ ผมไม่เป็นเสียศักดิ์ศรีนะครับทุกตำแหน่งในทางการเมืองต้องประชาชนต้องมอบให้ครับ ไม่ใช่ให้ทหารตั้งอายเขาครับ อายที่จะเข้าสภา เพราะฉะนั้น ผมไม่ใช่ว่าผมเข้าข้างนักศึกษานะครับ แล้วก็อย่าปรามาสดูถูกนักศึกษาว่า ทำตามที่ฝ่ายค้านอย่างง้นอย่างนี้ นักศึกษาไม่มีใครสั่งเขาได้หรอกครับเพราะเราทุกคนเคยผ่านนักศึกษามาก่อน ฉะนั้นผมจึงขอพูดกับท่านนะครับท่านสวนิ่มๆหน่อยกับลูกกับหลานนะครับ เขาวิจารณ์ก็ควรจะเอาส่วนดี ของนักศึกษาวิจารณ์ไปใช้นะครับ คุณทำงานคุ้มเงินเดือนไหม นะครับ มีสวัสดิการมีเงินทองเฉียดเฉียด200,000ต่อเดือนเนี่ยกับอสม1คนเดือนละ1,000 บาทเนี่ยปัจจุบันเนี่ยใครทำงานมากกว่ากัน ประชาชนรู้ครับ ที่มาไม่ชอบ ที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์นะครับ ไม่มีสิทธิ์ไปเถียงเขาเลย <laughs> อายครับอายวะ กูอายวะ กูอายแท่นสววะ <laughs> สวบางคนก็บอกว่าสมาชิกวุฒิสภาบางคนก็ว่า สอเสือวแหวนสระอ่านอะไรอ่านว่ายังไงก็ไม่รู้ ครับเดี๋ยวนี้สมาชิกก็เริ่มมาตามแล้วนะครับ ก็ถือว่าเรื่องพรกนี่เป็นเรื่องสำคัญ จะต่ออายุระหว่างไวรัส19กับคนไทยเนี่ยใครจะตายก่อน <laughs> ทำมาหากินไม่ได้ จนกินยาเบื่อหนูนะครับ ที่กระทรวงการคลัง
ใช่น่าสงสาร
ส่งโรงพยาบาลโอ้โหทำไปเล่นไป ล้างท้องแล้วนี่ปลอดภัยแล้ว ถึงมาประกาศว่าเขาจะได้เงิน 5,000 โอ้โห <laughs> เงินก็เงินเขากับอยู่ที่การบริหารจัดการการจัดการของคุณ คุณเป็นรัฐบาลคุณต้องรีบทำนะครับ
เงินทอง
เงินทอง วันนี้จึงขอพูดอยู่เรื่องสองเรื่องสามเรื่องดังที่กราบเรียน ถ้าไปกระทบกระเทือนใครต้องขอพระราชทานอภัยมณีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ